สวัสดีครับ ผมไอทออโต้ครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถเข้าใหม่ครับ เป็นตัวท็อปสุดนะใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ Honda City Sedan 4 ประตูนะครับ ตัวท็อป 1.0 RS Turbo สีขาวมุกปี 2020 ครับ เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านบอกตรงๆเลยว่าเป็นรถยึดนะครับ วันนี้เราก็ได้มา จริงๆแล้วได้มาทั้งหมด 3 คันเลยนะครับ มีทั้งไมล์หลักหมื่นและก็ไมล์หลักแสนครับ ส่วนคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 129,000 โล รถเกรด A ครับ warranty body ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ รถสวยรถเดิม โอนได้มีเล่มปกติเป็นรถมือเดียวครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ 089 480 7362 เบอร์โทร add ไลน์ได้เช่นเดิมครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคันนี้ผมตั้งขายอยู่ในราคา 479,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะในส่วนของคันนี้ครับกระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นสีดำเงา Piano Black ครับ มาพร้อมโลโก้ RS เท่ๆ แบบนี้เลยนะป้ายทะเบียนครับได้ป้ายนี้เลย 9กไก่วแหวน 9445 ครับ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะตัว RS แน่นอนครับ Racing Sport นะครับเขาย่อมาจากคำนี้เลยครับ ชุดแต่งมาครบๆ แน่นอนทั้งด้านนอกด้านใน รุ่นนี้ไฟหน้าเป็น Full LED แล้วครับผมนะ มีไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าเป็นลายคาร์บอนครับ ช่องลมเป็นแบบรังผึ้งครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดครับ กระจกเดิมทุกบานตาปั๊มฮอนด้าชัดเจนติดฟิล์มติดคิ้วมาเรียบร้อยภาษีหมด ปีหน้าครับวันที่ 26 มีนาคม 2569 ส่วนยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ครับ คันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ครับ ปี 2024 ปลายปีสัปดาห์ที่ 42 ครับ เป็นแม็กเดิมขอบ 16 ปัดหน้าเงา รุ่นนี้ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ รหัสขอบยางขอบแม็กตัวนี้ก็นะจะเป็น185 ครับทับ 55R16 นะยางใหม่ดอกเหลือๆ แน่น ๆ แบบนี้เลย โครงสร้างซุ้มล้อเดิมหมดครับ warranty ไม่มีชนหนักความจมน้ำครับ กระจกมองข้างครับได้เป็นสีดำเงา Piano Black ตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED เต็มเส้น มือเปิดคู่หน้าเป็นแบบ Smart Entry ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ส่วนด้านในเนี่ยคุมโทนสีดำล้วนครับ จะมีตัดด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะครับโครงสร้างหลักๆเสา A เสา B น็อตไม่มีแกะบันไดทางขึ้นสวยๆครับน็อตประตูไม่มีแกะเช่นเดียวกันครับหัวน็อตสวยๆเพจเดิมโรงงานครับเม็ดอาร์ตกระดูกงูทั้ง 4 มุมประตูนะครับต้องบอกว่าโอ้โหแน่นนะบ่งบอกเลยว่าแทบไม่มีรอยแกะเลยนะครับนี่ครับเม็ดเดิมหมด 479,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับรถรุ่นนี้ได้ตัวท็อปสุดป้ายแดงประมาณ 740,000นะหายไปอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเกือบ 300,000 เลยนะต้องบอกว่าคุ้มมากเป็นเครื่องยนต์น้ำมันเบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะไฟท้ายเป็น LED เช่นเดียวกันครับกล้องหลังติดกับตัวรถมีมาให้นะครับชุดแต่งสเกิร์ตลายคาร์บอนด้านล่างสปอยเลอร์ตูดเป็ดด้านบนได้เป็นสีดำเงา Piano Black นะครับส่วนห้องเก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว นะครับตัวนี้ครับยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนครับโครงสร้างหลักๆบอดี้รอยซีลรอยเชื่อมนะเดิมไม่เคยติดแก๊สครับด้านหลังโครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีแกะรอยซีลเดิมเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมซ้ายขวาสวยๆทั้งคู่ครับกระจกเดิมไล่ฝ้ามีมาให้ครบไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ก็มีมาให้ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับอยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับที่บริษัทธออโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะฮะดูครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะฮะ 479,000 บาทเท่านั้นนะแผงประตูได้เป็นโทนสีดำครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะครับที่พักแขนได้เป็นหนังกระจกเป็นออโต้ครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับระบายไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียม กันลื่นไถลปุ่ม Engine Start มีให้นะครับ Airbag 4 จุดนะครับผม ลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกัน สำหรับคันนี้นะครับเร่งมาอยู่ที่ 129,415 โลไมล์เดิมใหม่แท้ครับผมหน้าจอเดิมโรงงานแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับมีช่อง USB ให้ 2 ช่องครับมีช่อง power outlet ให้อีก 1 ช่องครับด้านหน้าคอนโซลตกแต่งเป็นสีดำนะครับมีตัวคาดเนี่ยที่เป็นสีดำ piano black ด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามและความหรูหราเข้าไปเกียร์ออโต้ CVT ครับมี Eco Mode มี Auto On Off ให้ครับส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะครับตัดกับเบาะ ผ้านะครับผมนี่ตัวนี้เลย นะอันนี้ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้สปานะครับอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับไม่เห็นบ้างนะครับก็ดูได้เลยครับนี่เป็นเบาะเดิมเลยนะติดมากับตัวรถเลยนะเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับสภาพเบาะสวยสมบูรณ์ครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกนะครับเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกัน จะเป็นเบาะหนังตัดกับผ้านะครับผมนะแบบนี้เลย นะฮะมีที่พักแขนให้ด้วยนะสำหรับตัว RS หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับด้านบนคุมโทนสีดำนะครับผมนะ 479,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับ Honda City RS Turbo นะครับซีดาน 4 ประตูทรงสปอร์ตตัวท็อปสุดแบบนี้ป้ายแดง 749,000 บาทนะครับวันนี้เหลือ 479,000 บาทนะครับผมหายไปเกือบ 300,000 บาทต้องบอกว่าคุ้มมากและได้สีขาวมุกตรงรุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 Turbo นะครับ Earth Dream Technology VTEC Turbo นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถ 1.0 Turbo ที่แรงที่สุดนะต้องบอกว่าแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับแรงที่สุดนะครับในตระกูล Eco Car หรือว่าเครื่องยนต์ 1,000 Turbo นั่นเองนะดูได้เลยครับภายในเนี่ยต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปานะครับแต่ดูตัวเครื่องตัวน็อตนะครับรอย QC รอยมาร์กเดิมหมดครับโครงสร้างหลักๆเนี่ยเดิมหมดเลย เม็ดอาร์ตเม็ดสปอร์ตนะครับคานหน้านะครับสติกเกอร์มอกแผงฉนวนกันความร้อน นะครับโครงสร้างบอดี้รางลงรางน้ำท่อองค์ท่อแอร์นะครับโหต้องบอกว่าฉ่ำ นะใครที่สนใจครับสำหรับ Honda City Sedan นะครับ 1.0 RS Turbo ปี 2020 คันนี้ครับ 479,000 บาทครับ เครดิตดีไม่ต้องดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสนใจ 0894807362 ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ